เรามักจะได้ยินกันนะครับว่าประวัติศาสตร์เนี่ยถูกเขียนขึ้นโดยผู้ชนะ แต่เคยลองนึกภาพตามไหมครับว่าจะมีกษัตริย์นักรบสักกี่พระองค์กัน ที่เรื่องราวของท่านไม่ได้เริ่มต้นบนบัลลังก์แต่เริ่มต้นจากการเป็นเชลยในดินแดนของศัตรู นี่แหละครับ คือเรื่องราวแห่งความกล้าหาญการเสียสละ และหัวใจที่ไม่เคยยอมแพ้ ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช คำถามสำคัญก็คือจากเจ้าชายองค์ประกันที่ถูกพรากจากบ้านเกิดไปตั้งแต่อายุแค่เก้าพรรษา ท่านก้าวขึ้นมาเป็นมหาราชผู้ยิ่งใหญ่ ผู้ปลดแอกอาณาจักรให้เป็นไทยได้อย่างไร วันนี้เราจะมาไล่เรียงเรื่องราวนี้ไปพร้อม ๆ กันครับ เอาละครับ เรามาเริ่มต้นตั้งที่ช่วงปฐมวัยของพระองค์กันก่อน เรื่องราวทั้งหมดนี้เนี่ยเริ่มต้นขึ้นในช่วงเวลาที่กรุงศรีอยุธยากำลังตกอยู่ภายใต้อำนาจของอาณาจักรเพื่อนบ้าน และเจ้าชายพระองค์น้อยก็ต้องเผชิญกับโชคชะตาที่เรียกว่าเลือกไม่ได้เลย สมเด็จพระนเรศวรหรือที่เราอาจจะคุ้นเคยกันในพระนามพระองค์ดำนะครับ ท่านเสด็จพระราชสมภพที่พระราชวังจันทร์เมืองพิษณุโลก แต่แล้วชีวิตของพระองค์ก็ต้องมาถึงจุดพลิกผันครั้งใหญ่เลยครับ ตอนที่พระชนมายุได้เพียงเก้าพรรษา พระองค์ถูกนำตัวไปเป็นองค์ประกันที่กรุงหงสาวดี และก็ต้องใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นนานถึง แปด ปีเต็มๆเลยครับ กว่าจะได้เสด็จกลับมายังแผ่นดินอยุธยาอีกครั้งตอนอายุ สิบเจ็ด พรรษา และพอกลับมาปุ๊บก็ได้รับแต่งตั้งให้เป็นพระมหาอุปราชครองเมืองพิษณุโลกทันทีเลยครับ คำว่าองค์ประกันเนี่ยอาจจะฟังดูเหมือนการถูกจองจำนะครับ แต่จริงๆ แล้วมันมีความหมายมากกว่านั้นเยอะเลยสำหรับพระนเรศวรแล้วเนี่ยการไปอยู่ที่หงสาวดี มันคือการได้เรียนรู้ศัตรูจากข้างในเลยครับ พระองค์ได้เห็นได้ซึมซับทุกอย่าง ทั้งภาษา การรบ ยุทธวิธีต่างๆ ไปจนถึงจุดอ่อนของพม่า ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยกลายเป็นความรู้ที่ล้ำค่ามากๆ เป็นสิ่งที่ไม่มีตำราเล่มไหนสอนได้ และมันก็คือกุญแจดอกสำคัญเลยนะครับ ที่จะนำไปสู่ชัยชนะของพระองค์ในอนาคต พอได้กลับมาครองเมืองพิษณุโลกในฐานะพระมหาอุปราชแล้ว พระองค์ก็ไม่ปล่อยให้เวลาเสียเปล่าเลยครับ ทรงเริ่มสร้างฐานอำนาจของตัวเองทันที เริ่มจากการรวบรวมคน ฝึกฝนทหารรุ่นใหม่ขึ้นมา คือไม่ได้สร้างแค่กองกำลังที่มีฝีมือนะครับ แต่สร้างกองทหารที่มีความจงรักภักดีต่อพระองค์โดยตรง ซึ่งทหารกลุ่มนี้แหละครับ ที่ต่อมาได้กลายเป็นเหมือนกระดูกสันหลังของกองทัพกู้อิสรภาพทั้งหมด และแล้วบททดสอบจริง ๆ ในฐานะแม่ทัพของพระองค์ก็เริ่มต้นขึ้นครับ เมื่อความสัมพันธ์กับพม่าเริ่มตึงเครียดมากขึ้นเรื่อยๆ นี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของเส้นทางสู่อิสรภาพที่แท้จริง คือพระปรีชาสามารถของพระองค์เนี่ยฉายแววออกมาเร็วมากครับ อย่างแรกเลยคือการรับมือกับการรุกรานของเขมร ที่มักจะหาโอกาสเข้ามาโจมตีอยุธยาอยู่เรื่อยๆ พระองค์ก็สามารถปกป้องบ้านเมืองเอาไว้ได้อย่างเด็ดขาด หรืออย่างวีรกรรมที่ทรงไล่ตามแล้วก็ต่อสู้กับพระยาจีนจันทร์ศัตรูด้วยพระองค์เอง แล้วที่น่าทึ่งมากๆก็คือการใช้กลยุทธ์เอาชนะทัพเขมรที่มีกำลังพลมากกว่าถึง ห้าพัน นาย ทั้งๆที่พระองค์มีทหารแค่ สามพัน นายเท่านั้นเอง ชัยชนะครั้งแล้วครั้งเล่าแบบนี้แหละครับ ที่ทำให้ชื่อเสียงของพระองค์เริ่มเป็นที่ประจักษ์ไปทั่ว แต่ก็นั่นแหละครับชัยชนะที่โดดเด่น โดยเฉพาะชัยชนะที่เมืองคังซึ่งเป็นเมืองขึ้นของพม่าเนี่ยมันกลับกลายเป็นเหมือนดาบสองคม คือการที่พระองค์ทำสำเร็จในสิ่งที่แม่ทัพพม่าทำไม่สำเร็จ มันก็สร้างความอับอายให้ฝั่งนั้นไม่น้อยเลย และที่สำคัญกว่านั้น มันไปจุดไฟแห่งความหวาดระแวงให้ลุกโชนขึ้นในใจของพระเจ้านันทบุเรงกษัตริย์ของหงสาวดีนั่นเองครับ แล้วความหวาดระแวงที่ว่านี่มันก็แรงขึ้นเรื่อยๆ จนสุดท้ายกลายเป็นแผนลอบสังหารครับ พระเจ้านันทบุเรงได้มีรับสั่งลับๆ ให้พระมหาอุปราชา ซึ่งเป็นพระราชโอรสของพระองค์เองเนี่ยหาทางกำจัดพระนเรศวรซะ นี่คือฟางเส้นสุดท้ายเลยครับ เป็นจุดที่ผลักดันได้สมเด็จพระนเรศวรต้องตัดสินใจครั้งสำคัญที่สุดในชีวิตของพระองค์ เมื่อทรงทราบถึงแผนการร้ายนี้แล้วณเมืองแครงในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด พระนเรศวรก็ทรงกระทำการที่ต้องบอกว่าอาถรรพ์และเด็ดเดี่ยวที่สุดเลยครับ พระองค์ทรงเรียกประชุมแม่ทัพนายกองทั้งหมด แล้วก็ต่อหน้าพระสงฆ์ทรงหลั่งน้ำทักษิโณทกจากสวนพิงคารลงบนพื้นดิน เป็นการประกาศอิสรภาพอย่างเป็นทางการ ตัดขาดความสัมพันธ์กับหงสาวดีนับตั้งแต่วินาทีนั้นเป็นต้นไปเลยครับ แต่ว่าการประกาศอิสรภาพแล้วถอยทัพกลับเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ กองทัพพม่าไล่ตามมาติดๆจนมาทันกันที่ริมแม่น้ำสะโตง และที่นี่เองครับที่ตำนานบทสำคัญได้ถือกำเนิดขึ้น ในขณะที่ทหารพม่ากำลังจะข้ามแม่น้ำตามมา สมเด็จพระนเรศวรทรงหยิบพระแสงปืนยาวของพระองค์ขึ้นมาครับ แล้วก็ยิงข้ามแม่น้ำสะโตงที่กว้างใหญ่ไพศาล กระสุนพุ่งไปถูกสุรกันมา แม่ทัพพม่าที่ไล่ตามมาเนี่ยตกช้างตายคาที่เลย เป็นการยิงที่หยุดการไล่ล่าของศัตรูได้อย่างชะงัดงันและน่าอัศจรรย์ใจจริงๆครับ เอาละครับ และแล้วเราก็เดินทางมาถึงเหตุการณ์ที่เรียกได้ว่า เป็นฉากที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในพระราชประวัติของพระองค์ การเผชิญหน้าที่จะตัดสินชะตากรรมของทั้งอาณาจักร นั่นก็คือการทำยุทธหัตถี หรือการดวลตัวต่อตัวบนหลังช้างอันเป็นเกียรติยศสูงสุดของกษัตริย์นักรบ ในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า ครับ พระเจ้านันทบุเรงนี่คือทุ่มสุดตัวเลย ส่งกองทัพที่ว่ากันว่าใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาในประวัติศาสตร์พม่าเลยนะครับ นำทัพโดยพระมหาอุปราชาด้วยพระองค์เอง พร้อมกับไพร่พลมหาศาลถึง สองแสนสี่หมื่น นาย เป้าหมายมีอย่างเดียวเลยครับ คือบทขยี้อิสรภาพของกรุงศรีอยุธยาให้สิ้นซากไปเลย แล้วในระหว่างที่การรบกำลังชุลมุนวุ่นวายอยู่นั้นเองครับ เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น คือเจ้าพญาชัยยานุภาพ ช้างทรงของสมเด็จพระนเรศวรเนี่ยเกิดตกมันครับ แล้วก็วิ่งเตลิดฝ่าเข้าไปอยู่กลางวงล้อมของกองทัพพม่าเลย สถานการณ์ตอนนั้นคือวิกฤตสุดๆ แต่ด้วยพระปฏิภาณไหวพริบ พระองค์ทรงเห็นพระมหาอุปราชาประทับอยู่ใต้ร่มไม้ แทนที่จะทรงหวั่นเกรง พระองค์กลับเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสครับ ทรงเปล่งวาจาท้าทายออกไป ให้ออกมาทำยุทธหัตถีกันซึ่งซึ่งหน้า ให้สมเกียรติของกษัตริย์ การดวลครั้งประวัติศาสตร์นี้ มันเลยไม่ใช่แค่การต่อสู้ระหว่างกษัตริย์สองพระองค์เท่านั้นนะครับ แต่มันยังเป็นการประชันกันของช้างทรงคู่พระบารมีด้วย ฝั่งสมเด็จพระนเรศวรก็คือเจ้าพระยาชยานุภาพ ช้างศึกที่กำลังตกมันดุร้ายสุดๆ ส่วนฝั่งพระมหาอุปราชาก็คือพลายพัทกอ ช้างทรงที่น่าเกรงขามไม่แพ้กันเลยครับ การต่อสู้เริ่มขึ้นอย่างดุเดือดเลยครับ ฝั่งพระมหาอุปราชาเป็นฝ่ายจ้วงฟันด้วยพระแสงของง้าวก่อน เฉือนไปถูกพระมาลาของพระนเรศวรขาดไปนิดเดียวเลยครับ เรียกว่าเส้นยาแดงผาแปจริง ๆ แต่แล้วช้างทรงของพระองค์ คือเจ้าพระยาชัยยานุภาพเนี่ยก็ได้จังหวะครับ ดันช้างของพม่าจนเสียหลัก และในเสี้ยววินาทีนั้นเองครับ สมเด็จพระนเรศวรก็ไม่ปล่อยให้โอกาสหลุดลอยทรงตวัดพระแสงของเง้าฟันสวนกลับไป เป็นอวสานของพระมหาอุปราชา สิ้นพระชนอยู่บนคอช้างนั่นเอง และนั่นคือนำมาซึ่งชัยชนะที่เด็ดขาดของกรุงศรีอยุธยาครับ
หลังจากชัยชนะครั้งประวัติศาสตร์และหลังจากการสวรรคตของสมเด็จพระมหาธรรมราชาพระราชบิดา ในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม สมเด็จพระนเรศวรก็ได้เสด็จขึ้นครองราชย์อย่างเป็นทางการครับ และนี่คือจุดเริ่มต้นของยุคสมัยแห่งการสร้างความยิ่งใหญ่ให้กับอาณาจักรอยุธยาอย่างแท้จริง
พอขึ้นเป็นกษัตริย์เต็มตัวแล้วเนี่ย ยุทธศาสตร์ของพระองค์ก็เปลี่ยนไปเลยครับ จากที่เคยตั้งรับเป็นหลัก ตอนนี้ไม่แล้วครับ พระองค์ทรงเปลี่ยนเป็นฝ่ายรุกไล่บุกไปข้างหน้า เพื่อขยายอิทธิพลของกรุงศรีอยุธยา และสร้างความมั่นคงที่ยั่งยืนให้กับชายแดน และอาณาจักรทั้งหมด ตลอดรัชสมัยของพระองค์นี่กองทัพของอยุธยานี่คือแผ่อิทธิพลออกไปกว้างไกลอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลยนะครับ พระองค์ทรงนำทัพไปพิชิตเมืองท่าสำคัญสำคัญอย่างทวายและตะนาวศรี และก็ยังได้หัวเมืองมอญต่างๆ มาเป็นพันธมิตรด้วย ที่สำคัญคือทรงกรีธาทัพไปล้อมถึงเมืองหลวงของศัตรูคือกรุงหงสาวดีถึงสองครั้งสองคราเลยทีเดียวครับ เพื่อทำลายศูนย์กลางอำนาจของพม่าให้สิ้นซากไป
แต่แล้วเส้นทางของมหาราชนักรบผู้ยิ่งใหญ่ก็เดินทางมาถึงบทสุดท้ายครับ ในระหว่างการออกศึกครั้งสำคัญอีกครั้งหนึ่งของพระองค์
เรื่องเกิดขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด ครับ ในขณะที่พระองค์กำลังนำทัพมุ่งหน้าไปเมืองอังวะ เพื่อจะไปช่วยรัฐไทยใหญ่ที่เป็นพันธมิตร โชคชะตาก็เหมือนเล่นตลกครับ มหาวีรบุรุษที่ไม่เคยพ่ายแพ้ให้ใครในสนามรบ กลับต้องมาเผชิญหน้ากับศัตรูที่มองไม่เห็น นั่นก็คืออาการพระประชวรหนักนั่นเอง กองทัพทั้งหมดต้องหยุดพักการเดินทางที่เมืองห่างครับ แต่อาการประชวรของพระองค์ก็ทรุดหนักลงอย่างรวดเร็ว และในที่สุด วันที่ ยี่สิบห้า เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันหนึ่ง
หนึ่งร้อยสี่สิบแปด สมเด็จพระนเรศวรมหาราชก็เสด็จสวรรคต เป็นการปิดฉากยุคสมัยของมหาราชนักรบผู้ยิ่งใหญ่ของสยามประเทศลงครับ
เรื่องราวทั้งหมดของพระองค์จึงเป็นเหมือนเครื่องพิสูจน์ที่ชัดเจนเลยนะครับว่าความยิ่งใหญ่เนี่ยไม่ได้มาจากสิทธิ์โดยกำเนิดเพียงอย่างเดียว แต่มันเกิดจากเจตจำนงที่แน่วแน่ ความมุ่งมั่น ความกล้าหาญและหัวใจที่ไม่เคยยอมจำนนต่อโชคชะตา เพื่อสิ่งเดียวคือการนำอิสรภาพกลับคืนสู่แผ่นดินเกิด
และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่ร่วมเดินทางย้อนอดีตไปกับเราในครั้งนี้ และโปรดติดตามการเดินทางสู่หน้าประวัติศาสตร์ครั้งต่อไปของเราด้วยนะครับ